สิ่งที่หลายคนเข้าใจผิดกับแอร์เคลื่อนที่นะครับ บอกว่าแอร์เคลื่อนที่กินไฟเยอะกว่าแอร์บ้านนะครับ อันนี้คือเป็นความคิดที่ผิดอยู่นะครับผม ถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่ใช้แอร์เคลื่อนที่ต่ำกว่า 6,000 BTU ลงไปนะ ผมบอกได้คำเดียวเลยครับว่าประหยัดค่าไฟกว่าแอร์บ้านแน่นอนครับผม 100% นะครับผมสำหรับใครที่ใช้ประมาณ 9,000 หรือ 12,000 ขึ้นไปอะไรประมาณเนี้ยไอตัวเนี้ยมันจะกินไฟนิดนึงนะครับผมก็คือตัวเนี้ยมันจะกินไฟประมาณ1,000 กว่าวัตต์มั้งถ้าเกิดเป็นของยี่ห้อนี้นะครับผมคือผมไปดูที่บิ๊กซีมามันกินไฟประมาณ1,000 กว่าวัตต์ 1,110 วัตต์หรืออะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันกินไฟเยอะกว่าแอร์เคลื่อนที่ 6,000 BTU นั่นเองนะส่วน 6,000 BTU ของผมมันกินไฟอยู่ประมาณ 630 วัตต์นะครับผมที่ผมใช้อยู่นะ แต่ว่าแอร์เคลื่อนที่ตัวนั้นผมเอาไปให้แม่เรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้ผมก็ใช้เป็นแอร์บ้านเดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะครับว่าแอร์บ้านของผมมันกินไฟไปเท่าไหร่แล้ว ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ทำการไปวัดมิเตอร์มาแล้วก็คือมิเตอร์ของผม ประมาณ8วันนะวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่ประมาณ วันนี้วันที่9ใช่ไหมคือ9วันผ่านไปครับผมค่าไฟของผมตอนนี้ขึ้นไป187หน่วยถ้าเกิดตีเป็นค่าไฟตามหอนะครับหน่วยละ8บาทนะ1,400 1,500 บาทถ้วนๆเลยละกันนะ1,496 บาทก็ตีไปประมาณ 1,500 บาทนะครับ คือเพิ่งจะ9วันเองนะค่าไฟผมขึ้นไป 1,500 แล้วอ่ะคือแบบมันแพงมากเลยนะสำหรับแอร์ติดผนังนะครับก็คือ แอร์ตัวนี้ครับที่ผมเปิดอยู่ตอนนี้ก็คือตัวนี้เลยครับประมาณกี่ BTU ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับคือผมมองไม่เห็นนั่นเองนะหรือใครมองเห็นก็บอกหน่อยนะครับ <laughs> มันอยู่ข้างๆมันอยู่สูงเกินนะครับไม่สามารถมองเห็นได้นะ คือตอนนี้ค่าไฟ9วันไป 1,500 คือแบบมันแพงมากใครที่บอกว่าแอร์เคลื่อนที่กินไฟกว่านี่มาดูคลิปนี้ได้เลยครับผมทำให้ดูแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับว่าแอร์ของผมมันกินไฟอยู่ เท่าไหร่นะครับมันกี่หน่วยแล้วมันตรงหรือเปล่าก็คือ ผมไปดูจากตรงนี้นะหน่วยเก่ามันอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ8904ตอนนี้หน่วยใหม่มันอยู่ประมาณ ไม่ดิหน่วยใหม่อยู่ตรงนี้9091ก็คือมันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือลบออกมาแล้วมันเป็น187หน่วยนั่นเองโอ้โหโหดมากนะซึ่งในห้องผมที่มีนะเนี่ยคอมพิวเตอร์1เครื่องตู้เย็นอีก1ตู้ แล้วก็มีเปิดไฟห้องเปิดไฟระเบียง ชาร์จแบตอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งผมเปิดแอร์ประมาณ2 ทุ่ม 3 ทุ่มไปถึงประมาณ9 โมง 10 โมงเช้าอะไรประมาณนี้นะแอร์ ตัวแอร์บ้านนะครับก่อนหน้านี้คือผมก็เปิดของแอร์ ตัวแอร์เคลื่อนที่หรือแอร์บ้านอย่างเงี้ยมันก็ค่าไฟประมาณ 2,000 2,500 แต่เดือนนี้ไม่รู้มันอะไรผิดพลาดหรือเปล่าทำไมมันขึ้นไปเร็วจังเลยหรืออากาศร้อนตอนนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าแอร์เคลื่อนที่ของผมใช้มา1เดือนอะไรประมาณนี้ค่าไฟอยู่ประมาณ 1,200 นะครับเปิดก็เหมือนกันเลยครับผมก็เปิดอยู่ที่16องศาด้วยนะแอร์เคลื่อนที่ไม่ให้คอมแอร์ตัดการทำงานด้วยค่าไฟของผมมันลงไปเลยประมาณ 1,200 นะครับเหลือประมาณ 1,200 นะค่าไฟ ใบเก่าๆหายไปไหนเราไม่รู้ครับเนี่ยไม่สามารถให้ดูได้ก็คือมันมีคลิปก่อนที่ผมไล่ให้ดูนะครับว่าค่าไฟมันอยู่เท่าไหร่นะสำหรับแอร์เคลื่อนที่นะครับ ก็ผมมาเปรียบเทียบให้ดูเลยณตอนนี้นะคือยังไม่ถึงสิ้นเดือนนะครับผมสิ้นเดือนน่าจะมี 4,000 5,000 แน่นอนครับค่าไฟเดือนนี้โอ้โห คือมันไม่ได้มีอะไรเยอะมากทำไมมันกินไฟจังเลยอ่ะ ผมงงเหมือนกันนะคือ ของเดือนก่อนไอ้พวกนี้ผมก็ใช้เป็นแอร์บ้านเหมือนกันนะครับค่าไฟมันอยู่ เห็นกันปะ กล่องมืดมืดตื้อๆค่าไฟมันอยู่ประมาณเนี้ย 2,200 อะไรประมาณนี้นะแต่ว่าเดือนนี้9วันก็ขึ้นไป 1,500 แล้ว รู้สึกจี๊ดขึ้นมาทันทีเลยหาตังค์ไหนมาจ่ายค่าห้องเนี่ย <laughs> ผมก็มาเปรียบเทียบให้ดูอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากได้แอร์เคลื่อนที่ที่มันประหยัดค่าไฟก็ไปหาใน Lazada หาใน Shopee หาในก็แล้วแต่นะครับไม่ต้องจำเป็นเป็นยี่ห้อนี้นะยี่ห้ออื่นก็ได้ครับผมเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้ผมนะซึ่งผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียจากเขานะทุกแบรนด์เลยนะครับสำหรับแอร์เคลื่อนที่นะครับผมแค่แบบมาแนะนำว่าแอร์เคลื่อนที่ใช้กับมุ้งแอร์มันเย็นกว่าแอร์บ้านแน่นอนและประหยัดค่าไฟกว่าแต่ว่าต้องเลือกแอร์เคลื่อนที่ขนาด 6,000 BTU นะครับห้ามเกินนี้ถ้าเกิดเกินนี้ขึ้นไปมันก็จะทำให้กินไฟแอร์ 6,000 BTU มันก็หนาวสุดๆแล้วอะไปดูคลิปก่อนๆได้ครับซึ่งแอร์ 6,000 BTU เปิดประมาณบ่าย 2ห้องร้อนๆใช่ไหมใช้กับมุ้งแอร์อุณหภูมิอยู่ประมาณ18องศาคิดดูแค่นั้นแหละว่ามันหนาวหรือไม่หนาว นอนในมุ้งแอร์ขนาด6ฟุตประมาณ3คนได้เลยนะครับคือแบบแค่นั้นก็หนาวหนาวจะต้องห่มผ้ากันเลยทีเดียวนะ เอาโอเคครับก็จะมาเปรียบเทียบให้ดูประมาณนี้แหละครับใครบอกว่าแอร์เคลื่อนที่มันกินไฟกว่าแอร์บ้านนะครับ อาจจะประมาณนี้นะคือ1เลยอาจจะซื้อไปอาจจะไม่ได้ใช้กับมุ้งแอร์2เปิดแอร์เคลื่อนที่ไม่ให้คอมแอร์มันตัดการทำงาน คือแบบถ้าเกิดใครทำแบบนี้คือแอร์มันจะกินไฟแน่นอนวิธีทำให้แอร์ประหยัดค่าไฟและเย็นก็คือ1เลยต้องใช้กับมุ้งแอร์2เราจะต้อง ทำให้คอมแอร์ตัดการทำงานบ่อยๆไม่ว่าเราจะเปิดกี่องศาก็ตามนะผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับก็คือแอร์เคลื่อนที่เปิด16องศาและเปิด25องศาถ้าเกิดคอมแอร์ไม่ตัดการทำงานกินไฟเท่ากันความเย็นก็เท่ากันครับผมความเย็นไม่ต่างกันเลยถ้าเกิดสมมติว่า25องศากับ16องศานะครับที่มันมี25องศาหรือ16องศาอะไรมาประมาณนี้เพื่อไม่ให้คอมแอร์มันตัดการทำงานนั่นเองนะครับผม มันก็เลยแบบมีองศามา แต่ว่าความเย็นที่ออกมาคือเท่ากันทุกองศาครับ ยกเว้นคอมแอร์มันจะตัดการทำงานนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะ ตัดการทำงานยิ่งบ่อย ยิ่งประหยัดค่าไฟนั่นเองนะครับผม โอเคครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับผม ถ้าเกิดผมพูดผิดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดใครมีอะไรเสริมก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม ก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ